นี่ครับอาการ ไม่หมุนนะครับนี่ มอเตอร์ไม่หมุน การแบบนี้ก็มี ทองขาว กาวนาคอนเดนเซอร์ ไม่รู้ตัวไหนนะครับที่มัน เสื่อมร้ายแรงก็คือลวดชุดสตาร์ทขาด ครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คทองขาวกาวนา ว่า ต่อวงจรหรือไม่ก็คือถ้ามีเสียงดังก็คือต่อนะครับ ถ้าไม่มีเสียงดังก็คือว่าไม่ต่อ มิเตอร์วัดอ่าแสดงว่าทองขาวกาวนาตรงนี้ใช้ได้นะครับนี่ เสียงดัง นี่ครับเราจะวัดคาปานะครับเหลือกี่ไมโครฟารัด ตัวที่หนึ่งนะครับ เห็นนะขึ้นมาสองร้อยเก้าสิบเจ็ดไมโครฟารัดนะครับ ต่อไปตัวที่สองสักครู่นี้เราวัดข้างนี้แล้วครับเดี๋ยวจะวัดข้างนู้นว่ากี่ไมโครฟารัด ตัวที่สอง ขึ้นมาสองร้อยห้าสิบเอ็ดไมโครฟารัดนะครับแสดงว่าคาปาใช้ได้เอาละ สรุปลวดชุดสตาร์ทใหม่นะครับ พันใหม่